สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้อธิบายการใช้ Superposition Theorem หรือทฤษฎีการทับซ้อนในการวิเคราะห์วงจรไฟฟ้า สำหรับวงจรใดๆ ซึ่งมีคุณสมบัติเป็นเชิงเส้น และประกอบไปด้วยแหล่งจ่ายประเภท Independent Source มากกว่าหนึ่งแหล่งจ่าย แรงดันตกค่อม และกระแสที่ไหลผ่านองค์ประกอบใดๆในวงจร มีค่าเท่ากับผลรวมทางพีชคณิตของแรงดันตกค่อม และกระแสที่ไหลผ่านองค์ประกอบนั้น เนื่องมาจาก Independent Source แต่ละตัวทำงานตัวเดียว ในขณะที่ตัวอื่นๆไม่ทำงานหรือมีค่าเป็นศูนย์ ในขณะที่ไม่ทำงาน Independent Voltage Source จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์ โวลต์ หรือเสมือน Short Circuit และขณะที่ Independent Current Source ไม่ทำงาน จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์ แอมป์ หรือเสมือน Open Circuit นะคะ มาดูตัวอย่างแรก วงจรนี้มีแหล่งจ่ายทั้งสิ้น สาม ตัวได้แก่ Independent Voltage Source สิบหก โวลต์ Independent Current Source สี่ แอมป์ และ Independent Voltage Source สิบสอง โวลต์ ต้องการคำนวณค่ากระแส I ซึ่งไหลผ่านตัวต้านทาน แปด โอห์ม จากทฤษฎี Superposition ค่ากระแสนี้เป็นผลรวมของค่ากระแสที่เกิดจาก Independent Source แต่ละตัวทำงานตัวเดียว ดังนั้นเราพิจารณา Independent Voltage Source สิบหก โวลต์ ทำงานตัวเดียวก่อน โดย Open Circuit Current Source และ Short Circuit Voltage Source ตัวอื่น ได้วงจรดังรูป ซึ่งเป็นวงจรที่มีตัวต้านทานอนุกรมกัน สาม ตัว ต่อกับ Voltage Source เราคำนวณกระแสที่ไหลผ่าน แปด โอห์ม เนื่องจากซอสตัวที่หนึ่ง โดยใช้กฎของโอห์มได้เท่ากับ หนึ่ง แอมป์ จากนั้นพิจารณา Independent Current Source สี่ แอมป์ ทำงานตัวเดียวบ้าง ดังนั้น Short Circuit Voltage Source ตัวอื่น จะได้วงจรดังรูป ซึ่งเป็นวงจรที่มีกระแสจาก Current Source ไหลเข้าโหนด A สี่ แอมป์ และแบ่งไหลไปผ่านตัวต้านทาน สอง โอห์ม และตัวต้านทาน แปด โอห์ม อนุกรมกับ หก โอห์ม ซึ่งมีค่าเป็น สิบสี่ โอห์ม เราคำนวณกระแสไหลผ่านตัวต้านทาน แปด โอห์ม โดยใช้สมการแบ่งกระแส ได้เท่ากับ ศูนย์จุดห้า แอมป์ พิจารณา Independent Source สิบสอง โวลต์ ทำงานตัวเดียว โดย Open Circuit Current Source สี่ แอมป์ และ Short Circuit Voltage Source สิบหก โวลต์ ได้วงจรดังรูป เป็นวงจรที่มีตัวต้านทานอนุกรมกัน ต่อกับ Voltage Source สิบสอง โวลต์ ซึ่งเราสามารถใช้กฎของโอห์ม คำนวณค่ากระแสที่ไหลผ่านตัวต้านทาน แปด โอห์ม ได้ แต่จะเห็นว่าค่ากระแสที่ต้องการทราบค่า มีทิศทางไหลเข้าขั้วบวกของ voltage source สิบสอง โวลต์ เพราะฉะนั้นเราได้กระแสเนื่องจากการทำงานของ voltage source สิบสอง โวลต์เป็น ลบ ศูนย์จุดเจ็ดห้า แอมป์ โดยค่ากระแสในวงจรเดิมซึ่งเกิดจากการที่มีซอสสามตัวในวงจร หาได้จากการเอาค่ากระแสที่คำนวณได้จากการทำงานของ independent source แต่ละตัวบวกกัน ได้เท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า แอมป์ มาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ในตัวอย่างนี้เราต้องการค่ากระแส ไอ เอ็กซ์ ซึ่งไหลผ่านตัวต้านทาน สอง โอห์ม และแรงดัน วี เอ็กซ์ ซึ่งตกคร่อมตัวต้านทาน แปด โอห์ม วงจรนี้มีแหล่งจ่าย สาม ตัวด้วยกัน แต่เป็น independent source สอง ตัว คือ current source หก แอมป์ กับ current source สี่ แอมป์ ในการใช้ทฤษฎี superposition เราไม่สามารถพิจารณา dependent source ได้นะคะ เพราะอุปกรณ์จริงคืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ หากไม่มี independent source แหล่งจ่าย dependent source ก็จะมีค่าเป็นศูนย์ และจะไม่สามารถทำงานได้ ดังนั้นในวงจรนี้เราพิจารณา current source หก แอมป์ก่อน โดย open circuit current source สี่ แอมป์ ได้วงจรตามรูป เพื่อให้ง่ายจะสลับตำแหน่ง current source หก แอมป์กับตัวต้านทาน สอง โอห์ม สลับแล้ววงจรจะยังเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่ามันต่อแบบขนานกันอยู่ ให้มีกระแส mesh ไอ หนึ่ง ไหลวนใน mesh ที่หนึ่ง และกระแส mesh ไอ สอง ไหลวนใน mesh ที่สอง เราได้ ไอ สอง เท่ากับ หก แอมป์ และค่า ไอ เอ็กซ์ เนื่องจากซอสตัวที่หนึ่ง เท่ากับ ไอ หนึ่ง ลบ หก จาก เค วี แอล mesh ไอ หนึ่ง ได้ แปด ไอ หนึ่ง บวก สี่ ไอ เอ็กซ์ บวก สอง ไอ หนึ่ง ลบ ไอ สอง เท่ากับ ศูนย์ แทน ไอ เอ็กซ์ เท่ากับ ไอ หนึ่ง ลบ หก ได้ ไอ หนึ่ง เท่ากับ สองจุดห้าเจ็ด แอมป์ ดังนั้น ไอ เอ็กซ์ เนื่องจากซอสตัวที่หนึ่ง เท่ากับ ลบ สามจุดสี่สาม แอมป์ และ วี เอ็กซ์ เนื่องจากซอสตัวที่หนึ่ง เท่ากับ ยี่สิบจุดห้าเจ็ด โวลต์ พิจารณาวงจรเมื่อมีเฉพาะ current source สี่ แอมป์ทำงานอยู่ เราสามารถสลับที่ current source สี่ แอมป์กับตัวต้านทาน แปด โอห์มได้ โดยไม่ทำให้วงจรเปลี่ยนแปลง เพราะว่ามันต่อขนานกันอยู่ กำหนด mesh current ไอ สาม ไอ สี่ ได้ ไอ สี่ เท่ากับ ลบ สี่ แอมป์ และ ไอ เอ็กซ์ เนื่องจากซอส สี่ แอมป์มีค่าเท่ากับ ไอ สาม วี เอ็กซ์ เนื่องจากซอส สี่ แอมป์เท่ากับ แปด คูณ ไอ สาม ลบ ไอ สี่ จาก เค วี แอล mesh ไอ สาม ได้ สอง ไอ สาม บวก แปด คูณ ไอ สาม ลบ ไอ สี่ บวก สี่ ไอ เอ็กซ์ เท่ากับ ศูนย์ แทนค่า ไอ สี่ เท่ากับลบสี่แอมป์ ไอ เอ็กซ์ เท่ากับ ไอ สาม แก้สมการได้ ไอ สาม เท่ากับลบสองจุดสองเก้า แอมป์ และ วี เอ็กซ์ เท่ากับลบห้าสิบจุดสามสอง โวลต์ ดังนั้น เราจะได้ค่ากระแส ไอ เอ็กซ์ เท่ากับ ค่ากระแส ไอ เอ็กซ์ เนื่องจากซอสตัวที่หนึ่ง บวกกับค่า ไอ เอ็กซ์ เนื่องจากซอสตัวที่สอง เท่ากับลบห้าจุดเจ็ดสอง แอมป์ และ วี เอ็กซ์ เท่ากับ วี เอ็กซ์ เนื่องจากซอสตัวที่หนึ่ง บวกกับ วี เอ็กซ์ เนื่องจากซอสตัวที่สอง เท่ากับ ลบยี่สิบเก้าจุดเจ็ดห้า โวลต์